ห้าเลย
ห้าไปเลย กลัวอะไร
ไป เฮ้ย
อ่ะงั้น trade พวกนี้ก่อนไหม
มันเอ็นหมดเหรอ
trade พวกนี้ก่อนโอเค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 
โอ้ดวงเฮีย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เปล่า
เออดีดี
อะไรวะ
ดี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 
ไม่รู้เรื่องเลย
เอาเสื้อนี้ดีกว่าอยากใช้เท่เท่เท่
ที่ไปกดคลิกขวาพี่คลิกขวาเลย
ไม่มีเอสก็ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
นอนว่ะชุดนอน
เฮ้ย
เฮ้ย
ชุดนอนนอกว่ะ
เฮ้ย
ดีเหรอวะ
ดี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 
ขวาเลยคลิกขวาเลย
ตกใจหมดเฮ้ย
เอา
แต่ยาว
เอา
เฮ้ยชุดนอนเนี่ย
อะไร
เฮ้ย ดีเกิน
อะไรแล้ว จิ้มเรียบร้อย
ไปเลยพี่
เรียบร้อย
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 อุ้ยเอาอันนี้เอา หมดอะ
เอาไปเรียบร้อยสองคู่
เออสองคู่ไปเลยไปหมดไปหมดไปหมดเฮ้ยยังไม่จบแค่นี้หรอกอยู่กันอีกนานอยู่กันอีกนาน
เรียบร้อย เรียบร้อย
เฮ้ย
เฮ้ยมาริโอเชียนว่ะ
เออ
ไปเลย งานไว้ครับงานไว้
เรียบร้อย
ไม่ได้อยู่แล้วไง
อะไรเดี๋ยว
ขวา
เอาไปดิ
เอ็ดต้องมา
เฮ้ย
เฮ้ยขาอีเอ็ดต้องมาแล้วไอ้เหี้ย
VPN โคตรกากเหี้ย
เออเป็นค้างเลยเฮ้ย
เปิดมาทีนึงก็มาละ
เฮ้ย
อะไรบูเตอร์เวนไทย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยบอกแล้วเอ็ดต้องมานั่นไงแล้วเอ็ดมา
เฮ้ย
เฮ้ย booster 4% ว้าว
เฮ้ยบูเตอร์ 4%ว่ะ
ไป เอาเปียโรแล้วกัน มา
ลุย
ไปดิเฮ้ยเฮ้ย สวย
ว้าวตรงไหนเนี่ย หาฟรีก็ได้เนี่ย
ไม่รู้อะ ใส่อยากได้พอดีอันนี้ได้ไหมหาได้หาได้
อันนี้
ได้
โอเค
เรียบร้อย เละ
เละเละครับเลยเกลือเกลือ เกลือหรือไม่เกลือวะเฮ้ยก็ได้
คอไหมคอเวก้า
เออคอเวก้าดีกว่าอ๋อโอเคโอเค ผมเพิ่งรู้เหมือนกัน
แต่ไม่น่า
แฟชั่นมันอยู่เกรดบีต่อไปเอซี
เกลือ
บุตเตอร์หมึก
หมวกเท่หมวกเท่
เนี่ยนะเออมันย้อมสีได้ใช่ไหม
ย้อมเป็นสีดำไง
เออใช่ สวย
เอาไว้ใส่กับชุดเนี้ย ได้เนี่ย
เออได้ได้ได้ย้อมอย่างเงี้ย
เนี่ยแล้วพี่ก็ใส่กับไอ้เสื้อนะ
แต่มันหาได้
ไอ้เสื้ออะไรวะเสื้อวินเทจอะ
เออโอเคโอเคถือว่าได้แฟชั่นของครบครันดี ต่อมาก็เป็นสัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยงก็เป็น อะไร
คอมแบทอะ
สัตว์เลี้ยงก็เป็นลิเต้
โอ้โหไม่มีแล้วมั้งเนี่ย จิม
จะแยกทำไมวะ
คลิกขวาไปเลยอย่าไปรีรอ
หรอ ก็อยากลุ้นน่ะ
ไออัน
เฮ้ย
ไออันกลางนี่มันการันตี
เฮ้ยอันกลางไม่เคยเห็นเลยอ่ะมันมีโบกนอกพานด้วยเหรอ
อันกลางตัวอะไรอ่ะ
เออเพิ่งเห็นน่ะ
สัตว์มันเป็นสัตว์เลี้ยงตอน ฮีโร่
ฮีโร่ Battle หรอ
หน้าจอ
ไม่เคยเห็นใครใส่นะไอตัวเนี้ย
เออพี่อันนี้เพิ่งเห็นเหมือนกันเพิ่งรู้ว่ามีอยู่ด้วยงั้นรับนะอันกลาง
รับเลยน่าจะหาไม่ได้แล้ว
ไหนลองใส่ดิ
เก่าเก่ากึกเกินโอ้โหตัวใหญ่ด้วย
ไม่ได้จริง
เออ
ก็ไม่ได้จริง
ขี้ขวาเลย
เหมือนกันอยู่แล้วคลิกขวาเลย
มังกร
โอ้โห
มังกร
โอ้โหมังกรทอง
โอ้
ก็ได้อยู่มังกรทองก็ได้อยู่
อลามแท้อะไรตะลึง
แล้วก็มังกรทองมาเทต่อ
เออ กูเพิ่งได้แป๊บเดียวไอ้เทรดอีกแล้ว
ก็ได้
ถ้าพี่ไม่เสียดายพี่ก็
ถ้าพี่ไม่เสียดายพี่ก็เทเลย
เอาเลย
แต่มันหาไม่ได้แล้ว
แต่มันหาไม่ได้
ไปแล้ว
ไป
แล้วไปแล้วไอ้เหี้ย
เออ เรียบร้อยช่างมันอันไหนดีวะ
เพนกวิน
เออก็ได้นะ
เฮ้ยบวกเข้มบวกพี่อะไรนะ
เฮ้ยกันไก่เฮ้ย
What
โอ้กันไก่15เหรอเพิ่งรู้เอ้ารับดิครับรออะไรอ่ะ กันไก่ 15% รออะไรอ่ะ
ได้ยังไงอ่ะ
เพนกวินตัวเนี้ย
เออเพิ่งรู้เหมือนกันตกปลีกกันไก่15
ตอนหน้าหนาวป่าวะอันนี้
ไอ้นี่น่าจะได้พร้อมเอซื้อเอแพ็กเกจชุด
อันนั้นซื้อแพ็กเกจชุดในร้านคาแคส
จิ้ม
ลุย
ถ้าได้ดาบก็ดีอ่ะได้ขาย เช็คก่อนมียัง
ยัง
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 เยี่ยม
ยัง
เรียบร้อยไม่มีสัก
เฮ้ย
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 ปีกโยมังกร ว้าว
ปีกปลดเร็วอ่ะ
ว้าว
เฮ้ยปีกบนเร็วอ่ะเอาเรื่องนะ
ว้าว
อันนี้อะไรอ่ะ
สายดิครับ
แน่นอนละรออะไรอ่ะ
สายดิ
ของดี ดีจัดจ้านอย่างชอบมา เย้ นี่แล้วกัน
ชุดหมอชายนะพี่
ชุดหมอชายโอเค
ชุดหมอชายก่อนเลย
อ่ะไป
ลุย
เฮ้ยไอ้เหี้ย มาก็ เอ้าเฮ้ย
กูว่าแล้วมันต้องไป
กางเกงที่ใครๆก็มี
กางเกงที่ใครๆก็มีจริงๆแล้วพี่เอาปีกพี่เอาคอลเลคชันดีกว่า
ปีกดิ
ปีกน่าจะดีกว่าปีกดีกว่าปีก
เออปีกดีกว่าปีกดีกว่าโอเครับปีก
ปีกเลย
อ่ะต่อมา
ผู้หญิง
ปั๊บ
ถ้าเป็นปีกผีเสื้อเมื่อกี้200
โอ้โห
ทุกพัน
หมดเลยว่ะ เฮ้ยเทรดได้เหมือนเดิมคืออะไรวะ
เกมคนราคานะ
คืออะไร
อย่าดูถูกนะ10 บาท
โอ้โห
10 บาท
10 บาท
อันกลาง
อันขวาคืออะไรอ่ะอันขวาคืออะไรอ่ะ
หมวกไอ้ผม
ผมดอกไม้ตู้ดอกไม้
ผมตะไม้ดีกว่าผมตะไม้ดีกว่า
เหรอโอเค อ่ะ
มีแต่ผู้หญิงอ่ะเทไป
ไป โอ้
เอ็ดล้วน
อีกแล้ว
เอ้ย เป็นล้วนเหรอ
ขางไอ้เหี้ย มาแล้ว
รองเท้า
กระตุก
โอ้โห
หน้ากากในเสือไอ้สัตว์
อะไรวะเนี่ย เออ
หน้ากากเนี้ยแม่งมีมูลค่าอยู่
เออหน้ากากเลยพี่
เออ
หน้ากาก
ออกจากเฟี้ยว
อ่ะเทรดหมอชายก่อนเฮ้ยหมอหญิงก่อนหมอหญิงก่อน
หมอหญิงจิ้ม
จิ้มตึ๊ก
เรียบร้อย
โอ้โหแม่งเอสหมดเลย
ที่ขวาไปเลยแนะนำ
เฮ้ย
โอ้โหถ้ามีนะจะขายได้
ถ้ามีนะราคาอย่าง
มา มา ต่อ
เอาว่า
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาแล้ว
เฮ้ยอย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิด
โอเคโอเค
ใจเย็นวัยรุ่น
ซ้
ซ้ำ
เฮ้ย
ำโอ้ ตัวรองเท้า
พื้นหลังม่วง
เอ้ยเลื่อนบนลงล่างบนลง
โอ้ไม่ได้เนี่ย
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
โอ้ยโอ้โหชุดเหี้ยอะไรเนี่ย
ชุด
เสียดายว่ะ
หรือว่าถ้าอยากเสกดวงแล้วชุดไปเทคต่อ
ชุดเนี่ยนะ
เพราะว่า TTRC มันอยู่โซน A
TTC ก็เป็นเสื้อเกรด A
อ่ะ
เอาแล้วแหละ
เอานะ
กดเลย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 
ทิ่มไปเลยที่หน้า
ไม่มีเสียแล้ว
ยังจะออกอีกนะ
เฮ้ยจะเหลินเนอะไอ้เหี้ยเหมือน
โอ้
โอ้โห
มันดวงอะไรมันดวง
ให้เราผมเอง
โอ้
เฮ้ยทรงผมอะไรอ่ะ
ทรงผมไม่นี่มากระลอง
โอ้มันกำลังกองแกงกำลังแกงกองโอ้เอามาทำไมไอ้เหี้ยโอ้
ขวา
เห็นสมอดีกว่ายังไม่คุ้มเลยไปจิ้มมาเลย เรียบร้อยเรียบร้อย ไปเทรดปีกดีกว่ามั้งโห ปีกหมอ
เออปีกหมอหญิงพี่ลอง
แม่งก็ได้กันนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เอ้ยสู
เออ
รับสูตรดิ
ไป
พี่มีกางเกงนี่
ใช่
ใส่เสื้อกัน
เออใส่คู่เลย
เออครบสักทีไอ้เวนเออก็แค่นั้นแหละ
ผมดำผมดำ
เฮ้ยไม่สวยเราก็เฮลนะ
ผมดำผมดำเออ
เดี๋ยวลอง
หล่อเท่
หล่อเท่เท่ smart
ปีกนี่ปีกโซเชียล นี่
เออเท่ดีโอเคต่อ เอานะ
ก็ทิมไปดิครับรออะไร
ทิมเลย
นะครับ
โอ้โห
เรียบร้อย โอ้โหหน้ากาก
โอ้โหหนัก
โอ้โห
หนักเลย หนักเลย
โอ้โหรองเท้า
อ่ะรับอันนี้แล้วกัน
หน้ากาก
ก็ต้องรับกลางอ่ะ
เอาละ
มา
เทรดเอสแม่ง เกลือวะไอ้เหี้ย หรือว่ามันปรับใหม่วะ
อ่ะ
นี่ไง
เฮ้ย เอาละเอาละเอาละวัยรุ่นละใจเย็นใจเย็นใจเย็นใจวัยรุ่นใจเย็นวัยรุ่น
เก็บไว้เก็บไว้
ขวาเลยขวาเลย
ส่วนอะไร
ปีกโลก
ปีกโลก
เฮ้ยหน้ากากหมอ
โอ้
เช็คก่อนเป็นดัง
บนลงล่างบนลงล่าง
เฮ้ย
เฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยว
ม่วงว่ะ
เหี้ยแล้วเหี้ยแล้ว
เอาแล้ว
เหี้ยแล้ว
เอาแล้ว
เหี้ยแล้ว
ขวาเลยขวาเลย
ที่ขวาที่ขวาที่
ได้แล้วไอ้สัตว์
ทำไมมันได้กันง่ายจังวะเนี่ยมึง
โอ้โหได้แล้ว
ไอ้เหี้ย
ไอ้ใจจะไม่ได้
โอ้โหแชมเปี้ยน
ขายด้วยเหรอ
ไปครับ แชมเปี้ยน
ไม่
ไม่เคยเห็นเลยสิ่งนี้
คือรับไงคือ
รับก่อน
หาแค่เสื้อ
เออหาแค่เสื้อ โอ้ได้แล้วครับ
คอมพิวแล้ว
โอ้ยที่ทำไมกูไม่ได้เหี้ย ไปไม่ได้เหี้ยเอาละไปสุดท้ายแล้ว
ไปสุดท้ายละอะไร
มันจะมี S S S P เทเหรอ
ไม่มีหรอกของพี่ไม่ค่อยมี
ก็มีแต่ปีกนั่นนะ ไงไงปีกไลออนเนอร์อะ อยากสนุกนะ
ทันเดอร์เนี่ย
ที่พี่เห็นได้เขาก่อนวะ
เออ
เออ
เนี่ยนะ
ปีกแล้วเนี่ย
อยากเห็นออกมาว่า
โอ้โห
พี่เป็ดที่เห็นได้ก็
ถ้าได้ความตายอ่ะพี่ก็แลกกันเลยเอาง่ายๆแต่แม่งโอกาสออกน้อยอ่ะ ก็เอาก็คิดเอาก็มีชิ้นเดียวอ่ะไอ้เนี่ย คือพี่ได้เสือแล้วอ่ะไอ้ปีกที่นี่ก็ไร้ค่าแล้วไร้ประโยชน์
เออคือยังไงพี่ก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วไง
ไม่ได้ใช้ก็ทิ่มไปดิ
ไม่ใช้ก็ทิ่มเลย
แล้วแต่
ปีนี้ราคามันเหลือมา300กว่าแล้ว
เอานะ
เรียบร้อย
ทิ่มเลย
จะทำได้ไหม
เปิดที่ปีกเดิมพี่ก็เข้า
เช็คก่อนเช็คก่อนเช็คก่อนในเกมเปล่า
โอ้ม่วงทำเป็น
เฮ้ยมี
เอาอันเดียวไอ้เหี้ยเจริญพร
โอ้อันเดียว
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้นี่ปีกผีเสื้อ
ปีกเฮ้ยปีกอันกลางกับเป็นปีก
เฮ้ยอันกลางปีกความตายวะ
แล้ว
โอ้
อ้าว
มาเป็นเสื้อเฉยเลย
กูเทรดปีกได้เสื้อคืออะไรวะเนี่ย หมด โอเค
คุ้มแล้ว
คุ้มได้เสื้อคุ้มแล้ว
คุณแล้วได้เสื้อคุณแล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็มาอีก
ทำไมก็เจอกูอีกไม่ต้องห่วงจังหวะกูจะได้ไงเสื้อไอ้เหี้ยโง่แม่เจอกูสักวันเหรอวะ
กลายเป็นว่าถ้าเกิดไม่ซื้อตั้งแต่แรกนี่
ถ้าเกิดช่องนี้ไม่ลบนะเหลือไม่ตัดนะฟังไว้นะเจอกูแน่นอนไอ้เหี้ย เดี๋ยวดีใจอ่ะ
เฮ้ยครบแล้วได้ครบแล้ว
แค่นั้นจบ
ถือว่าวันนี้ก็ครบไปที่เรียบร้อย ได้ของที่ต้องการด้วย
ไม่นะฮะแต่ก็ฟังไว้นะครับคนในคิวได้ทุกคนยกเว้นกูนะครับ ไอ้เหี้ยเจริญพรจริง
โอเค
การที่แบบบิวคนอย่างเงี้ยมันจะได้ตลอด
เหี้ยกูก็เติมกูก็ไม่ได้ส้นตีน